ครับจะพามาศึกษาเรียนรู้นะครับ ก่อนที่จะเป็นจูนเนอร์ Realtek นะครับ จะต้องรู้อะไรบ้างนะครับในรถยนต์ เรามาพบกันที่ Ep.1 นะครับ อ่า Ep.1 ไปเรียนรู้เรื่องหัวฉีดนะครับ รถทุกรุ่นนะครับ ที่เป็นหัวฉีดนะครับ ย้ำนะครับที่เป็นหัวฉีด แล้วก็ เป็น อี เอฟ ไอ เท่านั้นนะครับ หัวฉีดจะอยู่ลักษณะนี้นะครับ ปักลงที่คอ ไอ ดี นะครับ หัวฉีดจะมี สายไฟสองเส้นนะครับ อ่า มาจากกล่องหลักนะครับ เข้ามาที่ ไอ ดี นะครับ จะฝังอยู่ บนคอ ไอ ดี เท่านั้นนะครับ อันนี้ จะยกเว้นพวกฉีดตรง direct นะครับ แล้วก็ที่เป็นคาบูนะครับ พวกนั้นจะไม่พูดถึงนะครับ อ่ะแล้วก็มาดูกันว่ามันทำงานยังไงนะครับ เดี๋ยวพาไปดูกัน อ่า ทีนี้นะครับ เราพามาดูสัญญาณบน scope นะครับ scope มีหน้าที่ทำอะไรนะครับ จับดูสัญญาณว่ามันทำงานยังไงนะครับ แล้วก็จะบอกเวลาฉีด อะไรยังไงครับ จะตรงนี้ได้นะครับ สมมุติว่ากล่องหลักพังกล่องหลักเสียเดินไม่ครบสูบ ตัวนี้นะครับ จะสามารถจับแล้วดูว่ากล่องหลักมันสั่งสัญญาณมาไหม สัญญาณหัวฉีดจะเป็นลักษณะนี้นะครับ หัวทิ่มลงเนี่ยหมายความว่าสั่งกาวนะครับ ตัวนี้สัญญาณทิกทิกลบออกมานะครับ จากกล่องหลักนะครับ เป็นตัวสั่ง เรามาดูกันนะครับว่า อันนี้เรียงตามสีนะครับหนึ่งคือเหลือง สูบที่สองคือสีฟ้านะครับ สูบที่สามคือสีชมพู สูบที่สี่คือสีน้ำเงินนะครับ ที่เราจับเรียง แต่นะครับกลวัฒน์การฉีดนะครับ จะไม่เรียงหนึ่ง สอง สาม สี่นะครับ ถ้าดูจาก scope เห็นไหมครับ สูบหนึ่งขึ้นที่สีเหลืองนะครับ สูบต่อไปนะครับ คือสูบที่สามนะครับ คือสีม่วงนะครับ จากตัว scope นะครับ ที่เราจับเรียงไว้ มันจะเป็นหนึ่ง สาม สี่ แล้วก็สองนะครับ อันนี้คือกลวัฒน์การฉีดนะครับแต่ละเครื่องยนต์นะครับ ส่วนใหญ่นะครับ บ้านเราก็จะ ฉีดอย่างนี้แหละหนึ่ง สาม สี่ สองหรือทั่วไปนะครับ แต่จะบางรุ่นอาจจะไม่เป็นอย่างนี้นะครับ อย่างเช่นซูบารุนะครับ ก็จะเป็นอีกกลวัฒน์หนึ่งนะครับ การวายสาย การทำงานของกล่องนะครับ เราก็ต้องรู้ก่อนว่ากลวัฒน์การฉีดยังไงนะครับ ก่อนจะวายเข้าไปนะครับ สัญญาณหัวฉีดนะครับ สั่งจากกล่องหลักสั่งออกมาเป็น เป็นเวลานะครับ ปริมาณการฉีดเนี่ยกล่องหลักจะสั่งว่าฉีดกี่ millisec นะครับสอง millisec สาม millisec กดลึกๆเป็นสิบ millisec อะไรก็ว่ากันไปนะครับ ตัวตัวนี้กล่องหลักจะเป็นตัวตัวสั่งนะครับอ่ะประมาณนี้นะครับ อันนี้บน scope นะครับเดี๋ยวไปดู อย่างอื่นที่ควรรู้อีกต่อไปนะครับ อ่ะทีนี้เราจะพามาดูนะครับว่าเราวัดหายังไงนะครับ สัญญาณหัวฉีดอ่ะเดี๋ยวเข้ามาดูที่ ที่หัวฉีดนะครับ หัวฉีดสามสูบสี่สูบหรือจะหกสูบแปดสูบนะครับ จะลักษณะเดียวกันหมดนะครับ มีสายไฟสองเส้นนะครับ ฝั่งหนึ่งจะเป็นไฟแช่นะครับสิบสองโวลต์นะครับ อีกฝั่งหนึ่งเป็นกาวนะครับ ฝั่งที่เป็นกาวนะครับ จะเป็นฝั่งที่ออกมาจากกล่องหลักนะครับ เพื่อจะมาสั่งสัญญาณให้หัวฉีดยกนะครับ ยกเป็นเวลา เราจะลองวัดให้ดูนะครับว่าเป็นยังไงนะครับ อ่าเราเปิด on switch กุญแจก่อนนะครับ แล้วก็วัดโวลต์ทั่วไปนะครับ วัดเทียบกับกาววัดให้หน่อย อ่าขาหนึ่งลงกาวนะครับ แล้วก็จิ้มเข้าไปที่สัญญาณได้เลย โอเค
อันนี้เป็นไฟออน
ถ้ามี สิบสอง โวลต์นะครับ แสดงว่าฝั่งนี้เป็นไฟแช่นะครับ อ่าฝั่งไฟแช่เนี่ย ต้องมีเสมอนะครับ ห้ามไปตัดไปยุ่งกับมันนะครับ เมื่อเราจะเอามาจูนหรือจะไปสั่งสัญญาณหัวฉีดให้ยกนะครับ ต้องมาทำที่ฝั่งกาวนะครับ ฝั่งนี้ฝั่งที่ไม่มีไฟนะครับ หัวฉีดนะครับ ต้องบอกก่อนนะครับว่า หัวฉีดเนี่ยมีการฉีดหลายรูปแบบนะครับ ถ้ารถรุ่นเก่าลงไปนะครับ ก็จะฉีดแบบกลุ่มนะครับ ฉีดทีเดียวพร้อมกันทีละสี่หัวเลยนะครับ หรือขยับขึ้นมาอีกก็จะฉีดแบบคู่นะครับ หนึ่งกับสี่ สองกับสาม ฉีดคู่กันอะไรอย่างนี้นะครับ วิธีเช็คนะครับ ให้เช็คที่ขั้วสัญญาณนะครับ ว่ามันช็อตถึงกันไหมนะครับ ปรับมิเตอร์มาที่
ต่อเนื่อง
ต่อเนื่องนะครับวัดต่อเนื่องนะครับ
วัดความต่อเนื่อง
ที่มันดังปี๊บอ่ะลองช็อตกันดูหน่อย อ่าลักษณะนี้คือปี๊บถึงกันนะครับ แล้วเราก็วัดที่ขาสัญญาณครับอ่าจิ้มเข้าไปที่ขาสัญญาณ ไฟจะถึงกันหมดนะครับ ไฟเลี้ยง สิบสองโวลต์
อันนี้อันนี้เดี๋ยววัดไฟให้ดูก่อนเนาะ
อ่าเราวัดไฟให้ดูก่อนนะครับ
ไฟถึงกัน
สิบสอง โวลต์จะต้องแช่เสมอนะครับ ไม่งั้นหัวฉีดจะยกไม่ได้
นี่ อันนี้ถึงกันแต่ว่าจะไม่ถึงกับสัญญาณ
อันนี้ไฟนะครับ อ่า
แต่จะถึงเส้นไฟของมัน
โอเคทีนี้ไปวัดฝั่งสัญญาณ
อ่าคราวนี้วัดสัญญาณ
อ่า ต่อสูบนะครับ
ไม่ถึงกัน
จะเห็นว่ามันมันมันไม่ต่อเนื่องนะครับ ก็คือไม่ถึงกันนะครับ ไม่ช็อตกัน อ่า สูบต่อมา ถ้าลักษณะอย่างนี้นะครับ อ่า ลักษณะอย่างนี้ เขาเรียกว่าหัวฉีดฉีดเดี่ยวนะครับ ฉีดแยก
ฉีด sequential
เป็น sequence นะครับหนึ่ง สาม สี่ สอง ถ้าเมื่อไหร่เราวัดอย่างนี้แล้วมันไปช็อตกันหนึ่งคู่สองคู่อย่างนี้นะครับ อย่างนั้นอ่ะ
ครับ
ฉีดเป็น half group นะครับ ก็ต้องใช้เฟิร์มแวร์
แยกเฉพาะของเรา
อ่าให้ตรงนะครับ ให้ตรงหรือไม่ เมื่อมันฉีดเป็นฉีดสี่หัวพร้อมกัน
ฉีดสีหัวเลย
ก็ต้องใช้ซอฟต์แวร์ที่มันตรงกันนะครับ เป็น full group นะครับ อ่ะโอเคครับ ครับเราก็ได้รู้จักกับหัวฉีดคร่าวๆนะครับ ในเบื้องต้นนะครับ เดี๋ยวจะอธิบายการทำงานของหัวฉีดให้ฟังนะครับว่า มันทำงานยังไงนะครับอ่าเราแพนเข้ามานี่นะครับ หัวฉีดนะครับอยู่ตรงนี้นะครับ ฉีด เป็นเวลานะครับ ฉีดเยอะฉีดน้อยเท่าไหร่เนี่ยบอกไม่ได้นะครับ ต้องดูที่ เอ เอฟ เป็นหลัก เอ เอฟ คืออะไรคือ อัตราส่วนผสมระหว่างน้ำมันนะครับกับอากาศนะครับ ทีนี้ในเมื่อมีอากาศมาข้องเกี่ยวนะครับ หัวฉีดนะครับ จะฉีดปริมาณเยอะหรือน้อยเนี่ยก็ขึ้นอยู่กับ MAP sensor นะครับ ถ้ารุ่นไหนเป็น MAP นะครับ หรือรุ่นไหนที่เป็น แอร์ โฟร์ ก็จะเอามาคำนวณด้วยนะครับ ดังนั้นหัวฉีดนะครับจะ follow ตามอากาศเป็นหลักนะครับ ในเวลาในการฉีดนะครับ แล้วก็ให้ไปดูที่ เอ เอฟ วัดส่วนผสมอีกทีนะครับว่ามันสมบูรณ์แค่ไหนนะครับ ในแต่ละย่านที่เราใช้งานนะครับอ่ะอันนี้ก็เป็น ความรู้เบื้องต้นนะครับ เกี่ยวกับหัวฉีดแบบ อี เอฟ ไอ นะครับ ครับผมเมื่อเรารู้เบื้องต้นการทำงานนะครับของหัวฉีด ทีนี้เราก็สามารถเช็ครถเราเองได้นะครับว่า หัวฉีดเรามันมีเสียอะไรมันเกิดอะไรไหมสมมุตินะครับ รถอยู่ดีๆเราใช้งานอยู่แล้ว กับเดินเบาผิดปกตินะครับ หรือว่า มีอะไรผิดเพี้ยนเหมือนเดินไม่เต็มสูบอะไรครับแล้วก็สามารถมาเช็คได้นะครับโดยอย่างนี้นะครับชักปลั๊กดูได้เลยนะครับว่า มัน drop ที่หัวไหนหรือหัวไหนที่ไม่ drop นะครับอย่างนี้เครื่องเดินเรียบนะครับในกรณีที่รถเราใช้งานอยู่ดีๆนะครับเกิดหัวฉีดเสียหรืออะไรเงี้ยเราเช็คเบื้องต้นได้นะครับเพราะเรารู้เบื้องต้นแล้วว่าเกิดขึ้นนะครับเดี๋ยวเราจะชักที่หัวดูครับ ลองถอดดู
สมมติสูบหนึ่งมีปัญหา หรือว่าไม่มี
อ่ะสมมุติว่า ถ้าเราถอดจะ drop ลงไปเลยนะครับแต่ละหัวนะครับ
เล่นยังวะ
อ่ะอย่างนี้นะครับเครื่องยนต์รอบจะสะดุดเลยนะครับ กรณีอย่างนี้นะครับถ้ารถเราเสียบอยู่ครบสี่หัวแล้วรถอาการเป็นอย่างนี้นะครับแล้วเราถอดหัวนี้ออกแล้วอาการยังยังเป็นอย่างนี้อยู่แสดงว่าหัวฉีดหัวนี้มีปัญหาละ แล้วต่อไปเราอาจจะชักหัวอื่นดูนะครับ อ่าปักเข้าไป อ่าเห็นไหมครับเครื่องยนต์ก็จะกลับมาถ้าเราถ้าเกิดหัวนี้เสียนะครับ ยากนิดนึง อ่าอย่างนี้นะครับเครื่องยนต์ก็จะ drop ลง แต่ถ้าเครื่องยนต์เดินลักษณะอย่างนี้อยู่แล้วแล้วเราถอดหัวนี้ยังไม่มีอาการ drop จากนี้นะครับแสดงว่าตัวนี้มีปัญหาอันนี้ก็คร่าวๆนะครับไว้เช็คเบื้องต้นนะครับ โอเคครับ ครับผมเมื่อเรารู้การทำงานของหัวฉีดเบื้องต้นไปแล้วนะครับแล้วเราจะรู้ได้ยังไงว่าหัวฉีดเบอร์ไหนเหมาะกับรถเรานะครับเราก็มาดูนะครับว่าเราใช้เชื้อเพลิงอะไรนะครับ เซตเทอร์โบไหมรถ เอ็น เอ หรือเปล่าอย่างเช่นนะครับหัวฉีดเดิมๆแต่ไปใช้ อี แปดห้า นะครับปริมาณการฉีดก็ต้องเยอะขึ้นนะครับเราก็ต้องใช้เบอร์หัวฉีดนะครับที่โตขึ้นนะครับเพื่อการจูนให้สมบูรณ์นะครับหรือเราไปเซตเทอร์โบนะครับก็อยู่ที่ boost ด้วยนะครับ แต่ไม่ว่าจะเป็นการใช้งานแบบไหนนะครับสัญญาณหัวฉีดและการทำงานก็จะเป็นเหมือนกันหมดนะครับมีไฟเลี้ยงเส้นหนึ่งสัญญาณจากกล่องหลักเส้นหนึ่งนะครับเพื่อควบคุมการฉีดทั้งหมดทั้งมวลนะครับก็จะเป็นลักษณะนี้นะครับ โอเคครับเดี๋ยวก็ไปเจอกันใน อี พี หน้านะครับจะพูดเรื่องคอยจุดระเบิดนะครับเดี๋ยวเจอกันใน อี พี สองครับผม